ไปนะคะอ่ะกับประเด็นที่เกิดขึ้นเลยค่ะเป็นไงบ้างเราสองคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ประเด็นอะไรอีนี่
ประเด็น <laughs> ประเด็นอะไรวะ ประเด็นอะไรวะ
อะไร
โอ้ย
อีนี่นี่
บ้านบ้านมันต้องเป็นทรงจั่วแน่เลยเนี่ย ใช่ไหม ฮะอยู่บ้านทรงจั่วใช่ไหมเนี่ย
ตีเลย
โอ้ยจั่วได้ทุกเรื่องอืม
ไม่แต่คนเขาเข้ามาคอมเมนต์ถึงเราเยอะเลยนะพี่
อะไรคะ
อีนี่อะไร
ใช่ก็รู้สึก ไม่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 ไอ้ถ้าถ้าถามมาอย่างนี้ก็รู้สึก
เดี๋ยว คอมเมนต์อะไร
ถ้าถามถ้าถามมาอย่างนี้ก็รู้สึกโกรธมาก
เออ
โกรธมากกับเรื่องนี้คือไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยจริงๆเออ
เขาคอมเมนต์มาว่ายังไงบ้างคะ
นั่นน่ะสิ
อะไรกันเนี่ย เร็วๆกูจะไปหาหมอ
พี่ต๊อบ
เสร็จจากนี้จะไปหาหมอแล้ว
อ่ะอัปเดตอัปเดตนะพี่เปิ้ลก่อน
เออ
จ้ะ
เลยอันดับแรกเป็นยังไงคะหายหรือยังตอนนี้
นาที่ติดโควิด
อะไรนะจ๊ะ
น้าที่ติดโควิด
นาเราที่ติดโควิด
อ๋อ
น้าเราที่ติดโค
น้าสาว
ที่นี้
อ๋อ
หายแล้วหาย
อ๋ออ๋อ
ญาติกันจริงไหมคะพี่
แล้ว
ใช่น้าสาวที่ที่อยู่อเมริกาแกคือคือเขาเขาทราบข่าวไงว่าเรากักตัวอยู่ที่เมืองไทย
เออ
เขาก็เลยบอกว่าเออ ทีทีแรกวันแรกโทรมาเออเปิ้ลหายหายกักตัวกี่วันแล้วเออหายเร็วๆนะเอ้ยเราบอกไม่ได้เป็น
เออ
เราบอกไม่ได้เป็นมากักตัวเฉยๆอะไรเงี้ยพอสักสองวันเขาไลน์มาบอกว่ารู้ไหมว่า น้าเพิ่งน้าก็เป็นโควิดเพิ่งรู้เมื่อกี้นี้
อืม
ปรากฏว่าเราก็อ้าวโอ้โหเนี่ยเขาเขาเครียดมากเขาอะไรมากเราก็ไม่รู้อ่ะเราก็รู้แต่ในเมืองไทยบอกว่าก็อ๋อเอานะเอากระชายขาวไปต้มน้ำแล้วกินดิ
เออ
เดี๋ยวก็หาย
เออ
หมอที่นี่บอกเราเราไม่รู้นะเห็นข่าวอย่างนี้ก่อนเสร็จแล้วเขาก็เนี่ยเขาก็ลงว่าเขาเออต้มกินทุกวันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปเขาก็คงรักษาของเขาด้วยนะอยู่ที่นั่นแพทย์เขาดีอยู่แล้ว ปรากฏว่าอีกอีกสักอาทิตย์หนึ่งกระโดดเชือกนะ
อืม
กลับมากระโดดเชือกหายแล้วอะไรเงี้ยเรา
หาย
เออ
รู้สึกว่าโอ้ดีใจแทนเขาด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เลยมีความ
เออ
ตรวจไม่พบเชื้อแล้วถูก
อุ้ยอาการเขาตอนแรกเขาเขาหนักเพราะว่าเขาเขามีอายุเยอะแล้ว
อืม
แล้วพอเขาติดไม่เท่าไหร่ลูกสาวเขาอะอายุสิบห้าขวบก็ติดด้วย
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็โหเราก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องไม่ไกลตัวเลยอะโควิดมันมันก็น่ากลัวแล้วเขาเขามี มีเกี่ยวกับมะเร็งเกี่ยวกับอะไรของเขาอยู่เงี้ยคิดว่าไม่น่าจะรอดแน่ปรากฏว่าเขารอดได้เงี้ยฮะ
อ่าเรื่องประจำตัว ปาฏิหาริย์เออ
เออแปลกมาก
หนักถึงขั้นนั้นเลยเหรอพี่เปิ้ล
อัน
อะไรนะ
ว่าว่าคิดว่าไม่รอดเนี่ย
เราคิดไปเองไงเราคิดว่า
เออ
เฮ้ยตอนนั้นโอ้โหขนาดตัวเองอยู่ใกล้แค่คืบพอรู้ตัวเองเขายังอ่อนเลย
เออ
เออยิ่งถ้าติดนี่คงที่แบบมันคงหนักแต่พอเอาเข้าจริงๆปุ๊บก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
อ่า
คือถ้าเกิดร่างกายเราแข็งแรงถ้าเกิดทุกคนทำตัวเองให้แข็งแรงตั้งแต่ก่อนติดหรือว่าหลังติดแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะสู้ได้นะไอ้โควิดเนี่
อืม
อืม
ยเนาะส่วน
อืม
แต่ก็ไม่เป็นดีกว่าเนาะ
ส่วน
อืม
ไม่เป็นก็ดีสิ
เออ
เออเขาเขามีแชร์เคล็ดลับมาให้เราไหมว่าเอ้เขาทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
การดูแล
น่าจะเป็นที่ใจเขาด้วยล่ะแล้วก็พอพอเขาเราแชร์จากที่เนี่ยแล้วคนไทยเยอะมากนะไปให้กำลังใจเขาเป็นเป็นแสนเลยอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็ตกใจดิเขาคนคนตะคนตามเขาอยู่หลักสิบอ่ะ
อืมอืม
พอเราลงที่นี่ปุ๊บคนไปแบบไป ไปแบบเข้าไปดูแล้วไปให้กำลังใจเขาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเขาก็แบบโหยเขาดีใจมากเขาก็เลยรักษาตัวเองรักษาตัวเองหายเฉยเลย
ให้กำลังใจ
อืม
เออ
เออ
อ่ะมาที่ครอบครัวเราบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดี ตอนนี้ก็ติดโควิดแล้วฮะ
เอ้ย
อะไรนะครอบครัวเราก็ก็ก็มีความสุขดีนะฮะก็
เออ
เออส่วนมากก็จะหมกมุ่นอยู่กับ งาน นะฮะงานธุรกิจของครอบครัวเราแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับสี่อ
อืม
ซึ่งมันเป็นช่วงที่เขาปิดเทอม
อืม
อันนี้จะหนักหน่อยหนักกว่างานอีกนะแล้วก็เอ่อ อะไรอีกอะ กีฬา
อืม
เนาะ
ล่าล่าสุดเห็นขับ
พวกนี้
โอเค
ขับได้แล้ว
ออออเกตออเกต
ขับได้แล้ว
นี่ไงพรุ่งนี้อ๋อออเกสเหรอ
ได้แล้วเบอร์สี่
ออกเกรสออกเก
ได้แล้ว
ออเกส
รสขับได้แล้วเจสกี
ออเกสก็ได้แล้วจริงๆเขาก็ฝึกเหมือน pattern สี่ออมาเลยจริงๆเราฝึกกันมา
อืม
เออ
สักพักแล้ว
อืม
แล้วก็พอพี่เปิ้ลเห็นว่าเออมันได้แล้วแหละปล่อยได้ก็ก็ปล่อย
สี่ขวบ
เออ
ก็ลองขับ
ไอ้สามขวบสามขวบ
อืม
เร็วที่สุดในสี่อ
อืม
ออเกสสามารถขี่เจ็ตสกีได้ตั้งแต่สามขวบคนอื่นเริ่มขี่ตอนสี่ขวบ แต่ออเกสนี่เอาหมดทุกอย่าง
เอออันนี้
เห็นเหมือนเขาไม่กลัวเลยตั้งแต่แรกว่าอยากเล่นตั้งแต่
อืม
เขาไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วออเกสเนี่ย
เด็ก
อืม
ผ่านเนาะ
ตกหัวล้างข้างแตกหัวชนโขกนู่นก็กว่าจะร้องไห้ได้นี่ค่อนข้างจะยาก
เออ
อืม
ใช่
วางไว้ว่าอยากจะส่งลงแข่งเหมือน
ไม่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 
คนอื่นไหมคะ
อ่า
ไม่
ไม่
ไม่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 แม่ตอนนี้คนนี้
ก็น่าจะส่ง
ไม่
แม่เด็ก
ออเกสเหรอ
ผู้หญิงไม่ไม่
ก่อนส่งลงแข่งน่าจะส่งไปเกาหลีก่อน
อ่ะ
ทำ
ใช่
ทำหน้าเหรอแม่
ไปทำหน้า
ลูกตัวเอง
ไปทำหน้าก่อนไปทำหน้าเอา
ดูดู
ไอ้บ้าเหรอ
เอาให้เหมือนแม่ก่อนเอาให้เหมือนแม่เพราะทุกวันนี้
ดูฝีไม้ลายมือเขาแล้วเป็นยังไง
ทุกวันนี้ดันมาเหมือนพ่อไง
อ๋อ
อ๋อ
อืมอืม
พ่อไหนฮะเป็นพ่อพ่อแจ็คแฟนฉันหรือว่าพ่อเปิ้ล
ดูฝีไม้ลายมือเขาแล้วเป็นยังไงบ้างปี
พ่อแจ็คเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้แจ็คนี่ยังไม่เคลียร์ บอกแจ็คก่อนยังไม่เคลียร์ต้องไปดูในหนัง
โอ้
ในหนังนี่ล่อมันจับมันไปปล่อยกลางป่ากลางกลางภูเขาอะ
เออ เออ
เออ
แจ็คอะ
เออ
ค่อยหายค่อยยังชั่วหน่อย
เออ
อืม
แก้แค้นอ่ะ
เอออ่ะตัวตัวแม่จูนเองเป็นเป็นห่วงลูกขนาดไหนกับกับการแบบเออมาเล่นตอน
เอ็ก
เล่น
เด็กๆเออ
extreme อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
วัยเด็ก
อ๋อ ก็ก็เป็นห่วงค่ะแต่ว่ามันมันเลยตรงนั้นไปแล้วเพราะว่าเราอยู่ด้วยตลอดแล้วเราก็เห็นว่าพี่เปิ้ลก็สอนตลอดจริงๆเขาไม่ได้ขับคนเดียวประกบสี่ห้าคนอยู่ข้างหลังแต่เราไม่ได้ถ่าย
อืม
อ
อ๋อ
ค่ะก็
ื ม
ก็เห็นได้ว่ามันก็มันเป็นบึงของเราด้วยแล้วก็ พี่เปิ้ลก็ดูแลดีแล้วก็ทุกอย่างคันเร่งอะไรเรา save ความเร็วไว้หมดแต่พอถ่ายคลิปมันอาจจะดูเร็วแต่จริงๆมันช้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า อ่าเออ
แต่
เห็นเห็นกันอยู่
แต่สิ่งที่เขาเอ่อ เหมือนจะไม่เป็นห่วงเป็นห่วงอะไรเนี่ยตอนนี้เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็
อ๋อ
ก็ก็
ข้ามอ่าวไทยแล้วค่ะ
พา
ออก้าออก้า
ออก้า
อ๋อแผนอ๋อแผนที่เคยบอกไว้
จะเป็นเด็กจะเป็นเด็กอายุเก้าขวบอายุน้อยที่สุดในโลก
ใช่
อืม
ที่จะขับเจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรก
เอ่ออันนี้ทำทำไมคะพี่เปิ้ล
ใช่วันอาทิตย์นี้
ไม่ใช่
ไม่อยากรู้ว่ามันเป็นโปรเจกต์หรือว่า
อืม ก็เคยถามเหมือนกันพี่ก็เคยถามตัวเองว่ากูทำ
อะไร
ทำทำไม
ทำไมวะ กูทำทำไมวะ
ลงกินเนสบุ๊กเหรอคะหรือไง
ใช่ใช่
อันนี้
คือมันเป็นมันเป็นความ
challenge
มันเป็นมันเป็นความฝันของพี่เปิ้ลด้วย
อ๋อ
คือเราอยากจะจะสร้างสถิติจะ record จะเก็บประสบการณ์ชีวิตก่อนที่เราไม่มีเราบนโลกใบนี้แล้วเนี่ยลูกจะได้เก็บเอาไว้พูดได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อกูสอนขี่จักรยานคนแรก
เออ
ตอนเด็กๆพ่อฉันพาฉันทำนู่นทำนี่
เออ
เอ่อตอนเด็กๆกูเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกที่ขับเจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยตั้งอายุน้อยที่สุดของโลกนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าทำได้เราก็อยากจะทำสิ่งเหล่านี้เก็บไว้
เออ อืม
ใช่เพราะว่ามันก็จะไปอยู่ในในใน YouTube ในออนไลน์ในอะไรอย่างเงี้ยพอเขาโตขึ้นมาพอเราเราตายไปแล้วแก่
เออใน record ต่าง
ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เขาก็จะได้ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ได้อีกไงฮะเพราะว่าเราเราพ่อแม่เราไม่เคยเก็บภาพพวกนี้ให้ให้กับเราไง
ๆค่ะ
ตอนเราเก้าขวบเราทำอะไรวะ
อืม
เออ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละคือคือสิ่งที่พี่เปิ้ลอยากมันเหมือนมันเหมือนหนังอะหนังชีวิตที่พี่เปิ้ลสร้างให้เขาตั้งแต่เกิดมาจนเขาแก่
อืม
นี่คือหนังเรื่องหนึ่ง
อันนี้วันไหนนะคะพี่เปิ้ลที่น้องจะไป
ที่จะฉายเหรอหนังเรื่องนี้
ไม่ใช่
วันอาทิตย์นี้
ที่
อ๋อ
ที่
ที่จะไป
ค่ะ
ออกก้า
จะขับ
ขี่ที่จะ
ออกก้า
เจ็ตสกีเนี่ย
ไปขี่
วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้
อันนี้อันนี้คือจากไหนถึง
เช็คเช็คคลื่น
วันวันอาทิตย์
ไหน
ลมอะไร
นี้
ถ้า
หมดแล้ว
ก็จะ
เช็คแล้วค่ะ
จะเริ่มขับจากเอ่อออกออกจากพัทยาบางสะเลเนี่ยแล้วก็ตัดข้ามอ่าวไทยไปเลย
พัทยา
อ่า
ไปที่หัวหินไปลงที่นั่น
น้องก็คือนั่งรถไปแล้วแล้วก็ไปลงตรงนู้น
น้อง
เนาะใช่
อ่า
ทุย
ไม่เราต้องเราต้องมีมีคนประกบหรือมีคนอะไร
คือ คือ คือ
มี
เออ
คือคือ
ค่ะมี
ครูอะไรอย่างงี้ไหม
มี
คือตอนนี้เนี่ยไอการมันก็เป็น challenge อย่างหนึ่งนะที่เด็กคนหนึ่งจะขับข้ามอ่าวไทยซึ่งเราไม่รู้ว่ากลางอ่าวไทยคลื่นลมมันจะ
อ่า อ่า
ขนาดไหนตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องไปวัดกันตรงนั้นแต่ตรงนี้ก็ก็ในเรื่องของ security ต่างๆก็เราก็เตรียมพร้อมกันไว้หมดแล้ว
เออ
เนาะแล้วก็จูนแล้วก็สี่อก็คงตามประกบไปให้กำลังใจกันด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ฮะ
ตอนนี้เขาซ้อมหรือตื่นเต้นอะไรยังไงบ้าง
เออ
ตอนนี้เขาซ้อมเรื่อยๆแต่เขาว่าไม่รู้เขาเขาไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะเขาไม่รู้ว่าอ่าวไทยคืออะไร
อ๋อนี่หลอกลูกไปเหรอคะ
แต่รู้ว่าต้องต้องขับระยะไกล
แต่เขาจะชินเขาจะชินอยู่กับการที่พ่อจับโยนลงกลางทะเล
อ๋อ
เขาจะชินอยู่แล้วแหละว่าโยนลงไปกลางทะเลแล้วเขาลอยคอแล้วก็หัวเราะแล้วเราก็ขับไปที่อื่นแล้วเดี๋ยวกลับมารับเขา
อืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาเขาเริ่มชินละ
อืม
เออแต่เนี้ยการข้ามอ่าวไทยเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันว่ามันคลื่นจะลมแรงจะลมจะเบาจะอะไรยังไงอันนี้เราเราไม่รู้เราคาดเดา
อันนี้มันต้องมีเจ้าหน้าที่มาแบบบันทึก record อะไรอย่างนี้ด้วยไหมพี่เปิ้ลวันวันที่เราจะไปขี่หรือว่าเราถ่ายเป็นบล็อกของเรา
ทำของเราเองครอบครัว
เราถ่ายเก็บไว้อันนี้เราเรามันเหมือนบันทึกของเราเองอะเราคงไม่ได้เอาไป
อ๋อ
Guinness Book หรือเอาไปอ้างอิงเอาไปแลก
อืม
แลกไอ้ของจากตามห้างได้มันไม่ใช่
เหมือนจบไม่ลงอ่ะเนาะ
ใช่ถูกต้องกูไม่รู้จะไปทางไหนนะ
อ่า
ไป
มันถามมันถามจนตันมันถามจนตันอ่ะ
ไปไปที่เรื่อง
อ่าถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องผลการเรียนอ
เออล่าสุดที่เผยผล
ออกูดกับออก
อ๋อ
การเรือเรียนลูก
ออเกตที่ไม่กล้าเปิดเผยนี่คือยังไงคะมันเซอร์ไพรส์
ผลการเรียนของลูกอ่ะ
ดีเกินคาดหรือยังไงคะพ่อ
ท็อปเลยร้อยหนึ่ง
มันเกินคาดของเรา
ไม่ก็ลงไปอย่างนั้นแหละจริงไม่มีอะไรก็เหมือนเขาโพสต์อะคนอยากโพสต์อะไรก็โพสต์ไปใครก็เราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็อยากจะโพสต์เรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอดีผลการเรียนลูกมันออกมาเออโพสต์จะหน่อยว่าผลการเรียนของลูกออกมาแล้วนะ
เออ อ่
อืม
ไม่อยากจะเล่าเลยอะไรเงี้ย
า
อ่า
อ่า
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตเพียงเพียงแต่ผลการเรียนของแต่ละคนมันก็แปลกๆเงี้ย
อ่า
มันก็แปลกๆบ้างอย่างอย่างออก้าอย่างเงี้ยใครจะไปคาดเดาได้ว่าดันเป็นคนเรียนเก่งสุด
ยิ่งน่าสงสัยไปอีก
อ๋อ
อ๋อ
ในสี่ออย่างเงี้ยพี่ออนึกว่าเรียนเก่งสุดแต่ดัน
เออ
อ่อนสุด
ดันอ่อนสุดเพราะว่าไม่ใช่อ่อนเพราะว่าเขาเขาข้ามข้ามชั้นไงเขาเคยอยู่ปสามแล้วดันขึ้นไปปห้าเลย
อ่า อืม
ไม่ได้เรียนปสี่อย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องใช้ใช้เวลาในการไล่ตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยส่วนออกูสเนี่ยก็กลายเป็นโอ้เก่งเรื่องศิลปะเหรอวะ
อ่า อืม
ส่วนอออเกรสเนี่ย คาดเดาอะไรไม่ได้อยู่ ตอนนี้ยังคาดไม่ได้
เก่งเรื่องเจ็ตสกีไงพี่คนแรก
แต่ครูครูจะบอกว่าออเกสเป็นผู้นำของห้อง
เออ
อ่า
เป็นหัวหน้าห้องที่ดี
เป็นผู้นำพาเพื่อนๆไปฉี่
อะไรอะคะพี่
ไปไปเรื่อยเปื่อยอะไป
ไม่อย่างมุมมองของความเป็นพ่อเป็นแม่เราสองคนซีเรียสไหมคะว่า
ไปเรื่อยเปื่อย อืม
ลูกจะต้องเก่ง
ลูกฉันจะเป็นคนเก่งเป็นอย่างเงี้ยต้องต้องเกรดดีวัดที่ตัวเลข
ไม่นะคะ กับกับจูนนี่ไม่ไม่ได้คาดหวังก็คือ ก็ทำหน้าที่ที่โรงเรียนเขาให้ดีที่สุดถ้าไม่ได้เรียนเกรดตกหรืออะไรจูนปล่อยเลยค่ะเอา
อืม
อยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าจูนเองก็เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะไม่คาดหวังกับลูกแต่ว่าอะไรที่ต้องเรียนพิเศษเสริมอยากเรียนอะไรก็จะดันอยากทำอะไรให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
พี่เปิ้ลเรียนเก่งไหมคะ
อะไรนะ
พี่เปิ้ลเรียนเก่ง
ตอนเด็กๆพี่ได้ที่หนึ่งตลอดสอบได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งของห้อง
ฮะ
โยนแล้ว
โยนโยนที่หนึ่งจริงๆสอบได้ที่หนึ่งตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกสอบพี่เปิ้ลสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดพอเริ่มขึ้น
อ่า ทั้งห้องมีกี่คนนะคะพี่
ฮะ
ทั้งห้องมีกี่คน
สอง
ไม่ว่างเนาะ
เออ
ชนะเพื่อนคนเดียวเลย
ในป หนึ่งถึงปหกได้ที่หนึ่งพอพอเริ่มขึ้นมหนึ่ง เริ่มที่สองที่สามที่สี่ที่หกที่หกที่เจ็ดที่สิบกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
จบแล้วเหรอ่ะ
จบ
เออ
โอ้ย
ก็ถามอะไรไม่น่าสนใจมันก็จะไปอย่างเงี้ยแหละอืม
อ่ะอัปเดตการพี่จูนหน่อยสุดท้ายแล้วจะไปหาหมอคุณแม่เป็นอะไรคะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อก็โรคเก่ากำเริบเนี่ยแหละค่ะปลายประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อาการมันเป็นไงแม่ตอนนี้มัน
มันก็จะจี๊ดๆแป๊บๆที่ปลายประสาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรักษาตามอาการไปไปเติมเลือดเติมอะไรก็ว่าไป
อ๋อ
รอบนี้มันมันหนักขึ้นอาการมันหนัก
เออเออมันหนักขึ้นช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะมั้ง
มัน มันแป๊บ
เครียดด้วยไหมฮะ
มันแป๊บที่ส้นเท้า
อะไรนะคะ อืมอาจจะไม่ได้เครียดแต่พักผ่อนน้อยทำอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวก็แค่ก็แค่ต้องทำอะไรให้มันน้อยลงแล้วก็ไปหาหมอตามโรคจริงๆสักทีอะไร
อืม
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้วคะพี่จูน
โอ้ตลอดนะ เป็นมาตลอดแต่ว่าปีปีเนี้ยหนักปีนี้จะหนักหน่อยบ่อยทีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโรคประจำตัวเรา อืม อืมอืมอืมพี่เปิ้ลดูแลยังไงคะดูแลเมียเราไง
นะ ก็ ก็พยายามพยายาม
เขาก็จะเป็นคนหาหมอให้
อืม
หาศาสตร์แต่ละศาสตร์ให้ทำให้ทำไปหา
ใช่
อืม
คนนี้สิอย่างนี้สิอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปฝังเข็ม
อืม
อะไรเงี้ย
ไปรักษาด้านไหนมาแล้วบ้าง
ไปหาที่ฝังให้อะไรเงี้ย
ดี ไม่ใช่ของเข็ม
ไม่ใช่ หนูรู้ว่าพี่คิดว่าหนูคาดหวังแต่อันนี้เอาจริงๆก็ได้ค่ะพี่
ใช่อ่ะจริงๆนะ
อ่า
เออก็ก็ก็พยายามหาหมอมาหลายศาสตร์ละนะ
อ่า
ไม่ว่าจะศาสตร์แบบเออโรงพยาบาลจริงๆ ฝังเข็มบ้างนวดบ้างไอ อะไรแบบ กินยาอะไรอย่างเงี้ยก็หลายหลายหลายอย่างก็
อืม
ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่จริงๆก็ ก็แต่เขายังอายุยังไม่ไม่เยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
ก็หายค่ะรักษาได้ค่ะ
ใช่
แต่ว่าที่ปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าสามารถหายขาดได้ใช่ไหมพี่จูน
ก็ต้องรักษาตามอาการไปแต่ยังยังไม่ได้รักษาลึกมากเพราะว่าเพิ่งเริ่ม
เอา
อืม
ถี่ๆช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเบอร์หมอไหม
ไม่เอาไม่เอาค่ะ
เอาไม่เอาเหรอ
อ่ะ
เออ
เลิกเถอะเหนื่อย
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
<laughs>